เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ครับสวัสดีครับบิ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon nest Classic นะครับ วันนี้มีคนถามมาว่าปั๊มโกยังไงใช่ไหมครับบีก็ขออนุญาตจัดให้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือสตีน่าเนี่ย STG เนี่ยมันจะแยกตัวกันก็คือรีเนี่ยวันละ 700 ก็ทั้งหมด 1 ID สร้างได้ 4 ตัวใช่ไหมครับ 4 ตัวก็ถ้าเราคูณแบบเข้าใจง่ายก็คือ2 2,800ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตแนะนำอาชีพก่อนนะครับ อาชีพที่แบบว่าผ่านดันง่าย ๆ เลยก็คือพระนะครับ เพราะว่าปักเสาทั้ง heal แล้วก็มี damage มันปักแล้วมันวิ่งหนีได้อะ ต่อไปตัวที่ 2 คือ Mer นะ ต้องเปลี่ยนคลาสก่อนครับ เป็น Mercenary นะครับ ก็มันกวาดแรงอะ่ะ เคลียร์ดันเร็วแล้วก็วิ่งได้นะครับ มีว่า 2 อาชีพนี้แหละ จบดันไวสุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนะครับว่า FTG เนี่ยมันแยกกันนะ เดี๋ยวจะให้เปิดตัวหลักกับตัวรองหมีดูเลยนะครับ ก็แบบเข้าใจง่ายสมมุติเราสร้างได้ 4 ตัวใช่ไหมสร้างได้ 4 ตัวก็700 คูณไปเลย 7 4 28 คือ2,800อ่ะเพื่อนๆดูเห็นไหมขวาล่าง FTG ของตัวรองนะครับ ก็คืออยู่ที่ 700 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตมาดูตัวหลักนะครับ ทำไมถึงต้องมีแต้ม STG เพราะว่าเราต้องเอาไว้ฟาร์มดันนะครับ ก็จะมีฮิตๆเลยก็คือดันแมงมุมนั่นเองแบบโหมดแบบ Abyss นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนดันงูแล้วก็ดันผีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไป แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดเรื่องนี้ก่อนเอาบางคนถามพี่มีครับ ผมปั๊มทองเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย ผมส่งยังไงส่งที่จดหมายเลยครับ เสร็จแล้วกดคำสั่ง 3 แล้วก็พิมพ์ชื่อส่งไปเลยครับ แต่ว่าต้องถูก save นะ ตอนนี้มี2 save นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปั๊มทองแบบไม่จำกัดเลยใช่ไหมก็1 ID สร้าง 4 ตัวใช่ไหมพอ4ตัวเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำ ID ใหม่ครับ ทำ ID ใหม่แล้วก็สร้างไปเนี่ยเท่ากับ1 ID ก็จะได้แน่นอนสตีน่าก็คือวันละ 2,800 ถูกไหมครับ 7 3 2 7 4 28 ก็ลงดันอบิชิตรอบหนึ่ง300 ประมาณ 6 รอบก็หมดแล้วนะ โอ้ยมากกว่าดีกว่า ประมาณ 8-9 รอบอะต่อ 1 วันต่อ 1 ID ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทองมากกว่านี้เพื่อนๆก็ปั๊มเยอะๆแค่นั้นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขายนะ อันนี้มีก็ขายไปเยอะมากเลย เพราะว่าตอนนี้คนก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเป็นในส่วนอันนี้ 1 อันอ้าวอันนี้หามาจากหมวด Abyss นะครับ เพชรพวกนี้ได้จากการย่อย ของทองของส้ม แต่ว่าเวลาจบดัน Abyss มันก็จะมีโอกาสเจอน้องกระต่ายอยู่แล้วครับ เวลาเจอน้องกระต่ายน้องกระต่ายก็จะมีสุ่มพวกเพจพวกอะไรอย่างเงี้ย ของขายแพงสุดตอนนี้ก็เป็นในส่วนอาวุธมิโนทอร์เอ้ยไม่ใช่อาวุธเซอร์คบัสนะครับมิโนทอร์จะขายอยู่ประมาณ10 โก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนเซอร์คบัสบางอย่างไป100เลยอย่างที่เห็นธนูตะกี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือตอนนี้ของเซอร์เคบัสขาดตลาดมากนะครับ ทั้งแหวนทั้งทุกอย่างเซ็ตเลย ถ้ามีตอนนี้ก็ไปลงขายไงก็แพงครับ 50-80 โกต้องได้นะ อันนี้หมีพูดถึงเมื่อวานนะ วันนี้หมีไม่ถ้าเกิดผ่านไป 2-3 วันราคาจะถูกลง เพราะนั้นตอนนี้ก็รีบไปหาเซอร์เคบัสได้เลยครับ หาตั๋วเซอร์เคบัสจากดันงู Abyss แบบยากขึ้นไปอ่ะ แต่เห็นเขาบอกว่า Abyss จะได้นะ แล้วก็เวลาลงเนี่ยจะมีโอกาส drop พวกไอ้นี่ด้วยครับ ประดับส้มอะไรแบบนี้จากดันเซอร์เคบัสนะครับ แต่ที่ขายดีจริงๆจะเป็นพวกเพชรตีบวกพวกทำของอะไรพวกนี้เพื่อนๆก่อนลงขายมาดูเช็คราคาตลาดก่อนนะครับ พวกหินม่วงหินเทาอ่ะลงดัน Abyss drop กระจุยเลยครับ จากมอนบ้างจากอะไรบ้างแล้วก็มีน้องกระต่ายตอนจบดันด้วยนะครับ นี่อันนี้ของคราฟของฟ้าอะไรแบบนี้ก็ชิ้นละ20อันนี้จมูกวัวมิโนทออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน ซิลเนี่ย ไอ้พวกแบบกัน PVP reset stun อะไรพวกนี้อันนี้ยังไม่แพงครับ แต่ตอนนี้จะแพงพวก status พวก INT พวก P attack พวก M attack อะไรอย่างเงี้ยราคาจะโดดไปถึง 30-50 เลย ซึ่งไอ้พวกนี้มันได้จากดัน Abyss อยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่ที่มีเห็นเขาฟาร์มก็แมงมุมไม่ก็งูเนี่ยแหละ จะมีโอกาส drop นะครับ จากตอนจบดันจะเจอน้องกระต่ายนะครับ ก็ หามาขายด้วยครับ คืออย่างที่หมีบอกว่าเวลาเราลงเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เยอะเลยทั้ง ซิลฟ้าซิลทอง หินตีบวก แล้วก็หินครับของเยอะมาก แล้วก็ตอนจบมันจะได้เป็นพวกหินทองไว้แลกของด้วยเยอะมากครับ คนก็เลยนิยมไปฟาร์มกันมากกว่า แต่คนไม่รู้เนาะหมีก็เลยขออนุญาตมาบอกสักนิดนึงแล้วกัน เห็นปะบวก M Attack อย่างเงี้ยสายอาชีพเวทหรือว่าธนูก็เล่นสายเวทนะ ถือว่าแพงมากครับชิ้นหนึ่ง50ทองเลยเห็นไหม ก็ให้หามาขายครับ วิธีเปิดก็ไปเปิดกับตาลุงขวาบนเลยครับที่อยู่เซนเฮเว่นอ่ะ เปิดเอาเพจทองมาขายหมีก็มีขายอยู่อันนึงนะครับ แต่ว่าสเตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยพวกหินกลมๆพวกนี้ได้จาก Abyss หมดเลยครับ แต่จะมีโอกาสออกได้ทองด้วยนะ เวลาจบดันเนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติมันไม่ drop ก็เราได้เป็นพวกของส้มก็สามารถเอาไปย่อยในเครื่องได้ ก็จะมีโอกาสได้อยู่แล้วครับ แต่ส่วนใหญ่จะได้พวกหินม่วงหินเทาอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปเลยแล้วกันนะครับ ที่ฟาร์มที่เขาฮอตฮิตกัน เดี๋ยวขอเอาสถานที่แรกก่อนแล้วกัน
Fast way to travel. The weather is perfect for flying.
ลุยครับ นี่มาเมืองหิมะครับ เดี๋ยวพาไป3ที่เลย อ่ะเดี๋ยวมีให้ดูเห็นไหมว่าเนี่ยมีขายของเห็นไหมได้ตังค์มาเยอะเลยครับก็จากพวกหินตีบวกซิลอะไรพวกนี้ตอนนี้ขายดีแต่แล้วราคาค่อนข้างดีด้วยครับ แต่ว่าคนทำเยอะก็อาจจะราคาถูกลงก็ตามกาลเวลาตลาดนะเรื่องปกติอ่ะ อันนี้มีคนทำเฉยๆว่าเขาปั๊มทองกันไงพันล้านหมื่นล้านก็เนี่ยพามาเนี่ยครับ ถ้าขยันก็แค่ทำไอดีสร้าง4ตัวแล้วก็วนทำไปเรื่อยๆก็เก็บเลเวลถึง32แล้วก็ไปดัน Abyss แมงมุมเนี่ยแหละครับง่ายดี นี่ครับดันแมงมุมนี่เองนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะลง Abyss กัน ก่อนจะเข้าเพื่อนๆก็อย่าลืมรับ quest ด้วยมันจะได้ถุงครับพวกถุงพวกนี้สามารถเอาไปขายกับทางร้านได้หลายทองเลยนะหลายจีเลยนะครับยิ่งถุงเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับ นี่เห็นไหมเขาจะมีเป็นในส่วนนี่ของส้มนะครับแล้วก็ลูกแก้วส้มถ้าเจอกระต่ายมีโอกาสได้ แล้วก็พวกของขวัญกิฟต์พวกนี้อันนี้อย่าลืมไปส่งแล้วก็พวกซิลพวกเพชรขาวนะครับประมาณนี้ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตลง แต่ตะกี้สตีSTG หมีไม่พอก็เลยต้องกินขวดยานะครับ อย่างที่บอกวันละ700ก็ลงได้2รอบเห็นไหมแล้วก็ไปทำตัวละครให้ครบ ไปทำตัวละครให้ครบอาชีพไหนเล่นง่ายก็เนี่ยนะนักดาบมันวิ่งได้กับพระมีฮิวปักเสาวิ่งเอา ธนูก็เล่นได้แต่อาจจะลำบากกว่านิดนึงก็เดี๋ยวลองดูหมีเล่นก็ได้หมีก็เล่นได้นะ
모두 피할 수
เอาไปเลยครับบางละจ้านี่ครับโปรยอะไรนะลูกธนูนะครับเข้ามาเลยไปเยี่ยงหายครับ เราก็ยกกลุ่มได้เหมือนกันเอาดิ เข้ามาเลย นี่ ธนูสายเวทโหดแล้วหมีว่าจะทำเอ็มแท็กอยู่เนี่ย แต่ภาคนี้มันจะไม่เหมือนมือถือมันเล่นสองสายผสมกันได้มันเล่นสองสายผสมกันได้ ถ้าเป็นภาคมือถือนี่มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าไม่กายภาพก็เวทมนต์นะครับ เอาไกด์นักธนูบอกได้นะครับยินดีเปิดรับทุกเข้าเสริมหรือว่าจะเอาไกด์อาชีพอื่นไหมล่ะบอกได้ครับเดี๋ยวจัดให้
피할 수 없어!
ไม่อย่าง
정령이요.
ธนูนี่เขาบอกเลยว่าถ้าคอมโบดีๆถ้ายิงไม่มีทางหยุดเลยครับอ้าวเข้ามาเลยครับ นี่โบยฝนเขาให้ครับ เอานี่ไปที่ นี่ดอกละพันเอาดิ ธนูท่าก็กวาดเยอะแต่ว่าหมีมองว่านักดาบไอ้ mercenary อ่ะมันกวาดดีกว่า ไม่หรอกมันดีตรงไอ้นี่ครับมันมีท่าไอ้นั่นอ่ะสร้างเกาะตัวมันแบบโดนตีไม่ชะงัก แต่ธนูก็ฆ่าได้เนี่ยเพื่อนๆก็ดูได้มันก็เล่นได้ ข้อดีของนักดาบก็คือมันวิ่งได้เนี่ยแหละครับมันเร็วกว่า ไปครับ อันนี้หมีแนะนำว่าให้รีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเราเคลียร์เร็วมันก็อยู่มันได้ของมาอยู่ที่ rank ด้วยอะถ้า rank SS ก็มันจะได้ของดีกว่านะครับ ดีกว่า rank A กับ rank B ด้วยก็พยายามนะครับ ไป นี่ครับฝนดาวตกครับ เอาไปที่ไปเที่ยงหายครับ3,200ตอนนี้ต้องไปหาพวกซิลคีครับเพราะว่าซิลคีนี่มันช่วยทำให้ติดคีมันใส่กับไม่ใส่ต่างกันเยอะอะ ว่าซิลทองนี่เอาแค่ว่าใส่ก็บวกคี20แล้วครับนี่แน่เจอฝนธนู หายไปซะนี่ไงไม่ติดคีถ้าติดคีแม่งไป 3,000 เลยไม่ติดคีแม่ง 1,300เรารีบทำเวลาหน่อยครับ เผื่อใครอยากให้ทำไกด์เร็วเกมนี้ก็บอกได้นะครับ ตอนนี้หมีก็ เพิ่งมาลงแหละ แต่ว่าหมีดูแป๊บนึงหมีดูตลาดหมีก็รู้หมดแล้วอะ ก็ดูจาก RM ได้เลยครับหมีก็เป็นคนทำไกด์อะไรของคนแรกหมดอะ โอ้ยหมียิงใกล้ไปหน่อยมันเลยไม่โดนครับไม่เป็นไรครับ เรามีปืนเรามีท่าอื่นครับ จะเอาเหรอนี่ไงเข้ามาเลยเพื่อนเอาไป ธนู M16 ครับ นี่ไงเข้ามาก็เตะซะเลย ยิงครับ กระโดดยิง บอสเหรออ๋อมินิบอสไอ้มินิพวกนี้มีโอกาสออก drop ของส้มนะครับ ทั้งซิลทั้งเพจทั้งอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะเลย ไปเยี่ยง อ้าวตายแล้วเหรอ เรามีธนูติดตามครับ จริงๆลูกพวกนี้ไม่ต้องไปฆ่านะเสียเวลาหมีก็ไม่รู้ยิงทำไมเพิ่งมารู้ว่ามันไม่ต้องฆ่านะครับฆ่าแต่ตัวหัวโจกก็เดินเข้าวาร์ปเลยเร็วกว่า เข้าครับ โอ้ยอย่างนี้จังชอบเลยครับ เอาไปก่อนเลย นี่ฝนดาวตก เราก็ฝนดาวตกตาม แล้วก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่ใช่แล้ว ขอไม่รู้ขอแมนยูได้ไหมไม่ใช่แล้วเดี๋ยวโดนแบนนะครับ เข้ามาเลย เรามีท่ารอบตัวเยอะครับ จริงๆไปได้เลยนะ ไม่ต้องมายิงอย่างที่หมีทำนะครับ ไม่ต้องฆ่าหมดนะ มันขึ้นเราฆ่าตัวหลักเสร็จมันขึ้นวาร์ปแดงก็ไปเลยครับ อันนี้ขอยิงขำๆแล้วกันหมีไม่ได้แบบ <laughs> ทำลงทำแรงอะไรอยู่แล้วอะ แต่ว่าแนะนำถ้าเกิดสมมติจะลงทุนจริงๆก็เอาแค่อาวุธฟ้าก็ได้ แต่ว่าเป็นขั้นต่ำก็ควรอาวุธวัว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะเอาเร็วจริงๆนะหมีแนะนำเลยทำไอ้นี่ไปเลยครับ ไปลงเน็ตอะเซอร์เบรัสเอาอาวุธแล้วก็ตีบวก6บวก10เลยก็ได้ครับ เอาบวก6จริงๆมันก็แรงมากนะ ถ้าเล่นเป็นตัวหลักก็ค่อยเอาใบกันแตกมาตีต่อเอาบวก10เลยครับ ใช้ยาวยัน40สบายเลยอะไออาวุธเซอร์เคบัสจะแพงหน่อยนะตอนนี้ เฮ้ย โอ้โหขนาดกระโดดตีลังกาเล่นท่ายากยังโดนตีเลยเว้ย เอาแล้วครับ มันเล่นเราแล้วกระโดดยิงครับ มันก็ตึงอยู่นะ ก็พยายามฆ่าลูกก่อนนะครับ เพราะว่าลูกมันจะชอบปล่อยเน็ตทำให้ตัวเราขยับไม่ได้นะครับ โอ้โห ขนาดกระโดด <laughs> หลบแล้วยังโดนเลย ท่ากว้างมากนะครับบอส buff ก่อนครับ อ้าว เสร็จดิ อย่างนี้ยิงเลย แล้วก็ปืนจากอาร์เซนอลยิงเข้าไปอีกทีนึงครับ ดอกละ 2,000 รัวๆ เอาไป นี่ไง 5,000 กว่า แล้วก็เปี้ยงเข้าไปล้มครับ ลูกกระนูฝนดาวตก เอาชิบหายท่าหลุดไม่เออโอ้โห ไปโดนไม่น่าจ่อๆเลย พอดีติดเน็ตมันขยับไม่ได้ด้วยครับ ก็เลยต้องยิงจ่อๆนิดนึง อ่ะ เรามายิงไกลๆตาม step นักดูเหมือนเดิมนะครับ รอจังหวะครับ มันจะโดดไหมเนี่ย อ้าวไม่โดดยิงเข้าไปครับ โดน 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 อ้าว หลบครับ กระโดดยิงครับ กระโดดยิงนี่แรงนะ ถ้าโดนจ่อๆครับนี่ล้มครับ ถ้าปืนจะเอา เต็มเต็ม จบกันตรงนี้แหละ นี่ไงมันจะตายอยู่แล้ว เอาท่านี้ไป นี่หลบ อ้าว จบกันตรงนี้เอาท่าสุดยอด เอาชิบหายแล้ว มันไปทำไปเลยนิดเดียว เอามาให้ตาย รีบฆ่าเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าเร็วก็ทำเวลาไว มันก็จบเร็วเรียบร้อย แมงมุมก็เลือดประมาณ4หลอดนะ ก็อย่างที่บอก damage ก็ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มี damage ก็ฆ่ายากอยู่ แต่เดี๋ยวถ้าเกิด step หมีถ้าเป็นตัวหลักใช่ไหมหมีกะว่าจะไม่มาลงนี่แล้ว เดี๋ยวหมีจะไปดันงูดีกว่าครับ เพราะว่าดันงูเราจบ Abyss อ่ะมันได้ของดีกว่าดันนี้ แต่ว่ามันจะยากกว่าเยอะนะ อย่างขั้นต่ำควรจะเป็นอาวุธเซอร์เบรัสอ่ะ ไม่งั้นตียากมากเลือด 6-7 หลอดเลยมั้ง ถ้าหมีจำไม่ผิดอ่ะ แล้วงูมันถึกกว่าไอ้นี่เยอะเลยนะ ก็ตามก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าดันที่นี่มันเลเวลแค่20กว่าเอง ดันงูนั่นมันเท่าไหร่อ่ะ 30 32 นะ ดันมันต่างกันนะครับ นี่พอเราจบดันเสร็จแล้วก็จะมีน้องกระต่าย ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ ซึ่งกระจาเปิดกระต่ายจะการันตีคือได้ไอ้นี่แน่นอนครับ นี่ fragment นะครับ dimension ไอ้ตรงนี้เราสามารถขายทองได้เลย 25 ชิ้นก็2ทองอ่ะ ตอนนี้ได้แน่ๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีก็จะมีโอกาสได้อุปกรณ์ส้ม แล้วก็พวกเพจ หรือซิลทองนะครับ เอาไปเปิดขายแพง ถ้าได้พวก status จะแพง แล้วก็เป็นพวกของแบบลูกแก้วกลมๆอ่ะเยอะมาก แล้วก็ของตีบวกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้ tier SS ของมันจะได้ดีกว่านี้นะ ที่หมีเคยได้อ่ะ อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้พวกอาวุธชุดของทองหรือของส้มเนี่ย ตรงนี้เราสามารถที่ผ่านด้านเสร็จอย่าลืมมาส่ง quest ด้วยนะ ได้ถุงไอ้นี่ครับ แลกเปลี่ยนทอง อย่าลืมนะ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่ได้ ของส้มอ่ะ ก็สามารถเอามาย่อยได้ครับ เดี๋ยวหมีพาไปย่อยให้ดู มีลงไปก่อนหน้านี้ได้2ชิ้นนะแต่รอบนี้ไปลงไม่ได้เลยนะ ส่วนใหญ่ของส้มได้จากบอสไม่ก็พวกมินิไอ้ที่มันชื่อม่วงๆอ่ะเดี๋ยวมีย่อยให้ดูนะครับนี่ เราใส่ทีละชิ้นให้ดูเลยครับผมว่า เห็นนะ จะได้ราว diamond ครับดาว diamond อันนึงก็ขายได้3โก5โกอ่ะเห็นไหมได้เงินหาง่ายเลยครับมับ โอ้ม่วงนี่5โกเลยสบาย
What gorgeous
ก็แค่นี้ครับ
What do you need?
ต่อไปเป็นในส่วน ถุงพวกนี้คนไม่รู้เยอะเราสามารถขายเป็นทองได้เห็นไหมมีขายดูนะครับ ชิงเห็นไหมได้อยู่2ทอง4ทองสบายเลยครับ ก็คือเวลาเราจะลงดันอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะรับ quest ตรงบอร์ดไอ้ตรงนี้มันจะได้จาก quest board คือจริงๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นสร้างตัวมาตัวหนึ่งใช่ไหมเล่นผ่านด่านยาวตั้งแต่1ถึง 32อ่ะเงินทองมันจะได้อยู่ประมาณ20ถึง40โกอยู่แล้ว ต่อไปเป็นการส่ง gift นะครับเพราะว่าเพื่อนๆผ่าน Abyss เนี่ยมันจะได้ของส่ง gift เยอะมากเลยคนบางคนก็ไม่รู้เอาไปทิ้งใช่ไหมเนี่ยเอาของ gift ครับเอาไปส่งกับ NPC กดตรงขวาล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า friendship เพื่อนๆดูของได้ป่ะ NPC แต่ละตัวมันจะชอบของไม่เหมือนกันเพื่อนๆก็ไปส่ง แค่นั้นเองครับ พอเราส่งแต้มไปเสร็จแล้วก็ให้มาที่ทิศใต้นะครับของเมืองเซนต์เฮเว่นนะครับก็จะเจอตาลุงอาบางหนวดตรงนี้เราสามารถใช้แต้มที่ เอาของ gift เนี่ยไปส่งกับ NPC ทั้งหลายเนี่ยเอาแต้มตรงนี้มาแลกของได้ครับเป็นของฟรีหมีก็แลกไปเยอะ เสร็จแล้วเรื่องคำสั่ง3นะครับ นี่เห็นไหมเราส่งเราจะได้แต้มครับเสร็จแล้วก็นี่เอามาแลกอันนี้เลยซึ่งเจ้าขวดเหลืองอันนี้มีราคาขายอยู่ที่ขวดละ1ทองนะครับหมีก็แลกไปขายอยู่15ขวดแล้วอ่ะ ก็15ทองมีฟรีสำหรับราคาตอนนี้นะแต่ถ้าหมีบอกไปก็คงตก เดี๋ยวเราไปดูในส่วน2ดันสุดท้ายก็คือดันงูแล้วก็ดันผีนะครับเจ้าบอกว่าของดีกว่าดันแมงมุมแต่ว่ายากกว่าเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆจะไปฟาร์มคนเดียวเนี่ยอาจจะต้องใช้เซตเซอร์เบลัสแต่ว่าเป็นไปได้ควรจะเปลี่ยนอาวุธกับอาวุธรองอย่างน้อยต้องเอา attack ครับไม่งั้นตีตายยากมากหมีเคยไปลองแล้วเนี่ย นี่ตัวที่ว่าก็คืองูเนี่ยครับผม น้องงูคุงนี่ต้องลงระดับตั้งแต่ hard ขึ้นไปจะมีโอกาส drop ไอ้นี่นะครับตั๋วลงเซอร์เคบัส อันนี้คือคนถามมาว่าตั๋วเซอร์เคบัสหาที่ไหนก็หาจากดันงูเนี่ยแหละครับแนะนำให้ลง Abyss เพราะว่าเห็นไหมจะได้ของส้มลูกแก้วส้มแล้วก็ มีโอกาสได้ gift ส้ม กิฟส้มนี่เวลาไปส่งมันจะได้ค่าพอยเยอะมากครับได้ของด้วย เวลาส่งของ NPC มันจะปลด achievement ด้วยนะเพื่อนๆจะได้ของเยอะมากเลยมีลืมบอก ต่อไปดันหนึ่งนะครับดันสุดท้ายแล้วที่คนนิยมก็คือดันผีแต่ว่าดันงูหมีว่าดีกว่าถ้าถามหมีนะ ดันผีได้ตั๋วเซอร์เบรันหรือเปล่าหมีไม่รู้นะแต่ว่าที่หมีเคยไปลองดันงูได้ อย่าลืมเจอ quest อะไรก็อย่าลืมรับส่งด้วยนะครับเพราะว่าส่ง quest ไปมาได้เงินด้วยนะ บางทีมันก็ให้ของมาไปขายเลยครับของแบบลงร้านเนี่ยได้เพชรฟ้าเห็นไหมเพชรฟ้าตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่3ทองนะครับ นี่มังผีตัวนี้ครับ ให้ลงด่าน Abyss แต่อย่างที่บอกนะ มันยากกว่าดันแมงมุมเยอะก็อาวุธอย่างน้อยขั้นต่ำก็เซอร์เวลาถ้าเราพูดถึงไปคนเดียว ทำไมไปคนเดียวดีกว่า เพราะว่าเราเก็บของคนเดียวไงถ้าเกิดไปกับปาร์ตี้มันก็แย่งกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกดันหนึ่งก็คือดัน Dimension ตรงนี้ก็ควรมาลงด้วยนะครับ สัปดาห์หนึ่งอย่าลืมไปลงดันเด็ดด้วยนะ ทั้งดันวัวแล้วก็ ในส่วนดันเซอร์เบลัส มันใช้จำนวนลงแยกกันนะ ไม่ได้ใช้รวมกันเพราะนั้นเพื่อนๆลงแยกได้เลยครับ ดันชาออลิจะได้ทองมากมายนะครับ ใครอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะ